อากาศวันนี้ฮะ โตวันโตขึ้นนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ กินขนมปัง เรามาดูการ จัดวันเกิดเป่าเค้กให้น้องแฝดนะครับทุกคน นี่ฮะบรรยากาศวันนี้ถือว่า big surprise นะครับ ครบรอบสี่เดือนเนาะในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้มี big surprise ให้กับน้องแฝด ชายหญิงคู่แรกของโลกนะฮะ Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Day to you. Happy birthday.
เป่าซะแล้ว
โอ้เป่าแล้วเป่าแล้วนะฮะเป่าแล้วนะฮะ
แหมเพลงยังไม่จบเลย เออ
สายใหญ่เป่าซะแล้ว
เป่าแล้วนะฮะ ยังร้องเพลงไม่จบนะฮะเป่าแล้วนะฮะ
เสียงมันจะเข้าคีย์ได้
ยังไม่ร้องจบเลย
ห่างๆก่อน
มิเชลมิเชลแล้วมา
ห่างๆก่อน Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
เอามาลูก
Happy birthday to you. โอ้โหเป่าแล้วนะครับ
เทียนได้ด้วย
โอ้ย
นี่
ร้องเพลงจะเป็นลม
อ่ะนี่ฮะ big surprise วันเกิดน้องแฝดครับค่ำคืนนี้ฮะทุกคน ก็เก็บบรรยากาศให้ทุกคนชมกัน
จุดให้ลูกสาวเป่าหน่อย จุดให้ลูกสาวเป่าหน่อย
อ่ะเหลือยิงเล็กเด็กเล็กยังไม่ได้เป่า
ขอให้ให้ลูกสาวเป่าหน่อยโอ้โหลูกสาวไม่ได้เป่าใช้ใหญ่ให้เป่าหมดเลย ลูกสาว
อ่ายังหญิงเล็กชายใหญ่เป่าแล้วนะฮะครบรอบสี่เดือนเนาะ Happy birthday to you.
ชายใหญ่ ชายใหญ่จะเป่าอย่างเดียวเลย
อ้าวอ้าว โอ้โหโอ้โห Day to you. อ่ะหญิงเล็กเป่ายัง ชายใหญ่เป่าแล้ว อ่าอ่า
อ่าพามาดิอ่าเธอมานี่ อ่าให้หญิงเล็กเป่า ให้หญิงเล็กเป่าหญิงเล็ก
เอายิงเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศครับทุกคนครับวันเกิด big surprise น้องแฝดนะฮะ เอาผมหามุมก่อน
หญิงเล็กได้เป่าซะแล้ว หญิงเล็กมาหญิงเล็กมาโอ้
อ่ะเป่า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  เด ทู อ้าวเป่าแล้วนะครับทุกคนครับบรรยากาศวันนี้ โอ้โหชื่นมื่นมากครับอวยพร อ่ะใครเห็นคลิปนี้ก็อวยพรให้กับชายใหญ่หญิงเล็กได้นะครับ นะช้างแฝดคู่แรกของโลกชายหญิงเนาะคู่แรกของโลกครบรอบสี่เดือนพรุ่งนี้นะฮะ วันนี้เรามี big surprise นะครับให้กับน้องแฝดกันนะฮะ ก็ถือว่าโอ้โหชื่นมื่นมากนะฮะ นี่เลยนะครับ รอบแรกก็จะเป็นชายใหญ่นะโอ้โหชายใหญ่เป่าเป่าเก่งมากเลยนะเป่าเค้กนะแล้วก็ รอบสองก็เป็นหญิงเล็กนะฮะ หญิงเล็กไม่ค่อยเป่า <laughs> แต่ว่าก็เป่าแล้วนะฮะ ก็อวยพรให้ช้างทั้งสองนะ นะสุขภาพแข็งแรงนะครับ นี่ นี่ครับบรรยากาศวันนี้ฮะ นี่นะฮะโตวันโตคืนนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ นี่ครับ อ่ะก็อวยพรได้ครับทุกคน ครบรอบวันเกิดสี่เดือนเนาะก็อวยพรให้กับน้องได้นะครับ ก็โตวันโตคืนนะฮะน้องแฝดเรานะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับวันที่เจ็ด เดือนหน้าเนาะ ก็มี big surprise ใหญ่นะครับถ้าใคร ยังไม่รู้รอติดตามกันนะครับว่าวันที่เจ็ดเดือนหน้ามี big surprise อะไรนะครับให้กับน้องแฝดนะครับ แต่วันนี้ก็ถือว่าชื่นมื่นนะครับ
มีวิชามีคนแต่ว่าต้องมีคน
นี่ฮะ เด็กๆก็ยังงงเพราะว่า ยังไม่รู้นะฮะเพราะว่าเมื่อตะกี้ก็กำลังนอนอยู่นะ นะฮะมีกีพี่เลี้ยงก็ไปปลุกนะฮะอ้าว ได้เวลาแล้วทุ่มหนึ่งนะครับ ทุ่มนิดๆนะ มาปลุกนะฮะน้องนะฮะมาเป่าเค้กนะฮะ นี่ฮะ ก็ หญิงเล็กก็งวงเงียงวงเงียกำลังนอนอยู่นะเพราะว่าคน ที่ตื่นก่อนก็จะเป็นชายใหญ่นะครับ ตื่นก่อนนะครับ อ่านี่ฮะใส่มงกุฎให้แล้วนะครับ นี่ฮะ
ไม่จาง
อ่ะฮะเค้ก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 
ไม่เอา
อ๋อแม่จามไม่กินนะครับเค้ก แม่จามไม่กินนะฮะ
หมอเอก
อ่ะนะครับบรรยากาศวันนี้ครับทุกคนครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นและก็น่ารักนะครับของช้างแฝดเนาะ วันนี้ครบรอบสี่เดือนแล้วนะฮะ นะน้องก็สดใสร่าเริงเหมือนเดิมแล้วก็ฝากทุกคนให้กำลังใจด้วยนะครับ นี่แล้วก็เดือนหน้ามีบิ๊กเซอร์ไพรส์ใหญ่ นะครับจะเป็นอะไรรอติดตามกันนะครับ เอ นี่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  นี่ฮะ อ่า อ่ะ ตื่นแล้วครับตอนนี้ฮะตื่นแล้ว นะเมื่อกี้หญิงเล็กงวงเงียงวงเงียอยู่นะ อ่ะเราก็มาร่วมอวยพรให้น้องเนาะ ครบรอบสี่เดือนนะครับ เข้าสู่เดือนที่สี่แล้วนะครับวันเกิดน้องแฝดแล้วก็ เพิ่งจัดนะฮะงานนะฮะในวันในวันที่สี่ที่ผ่านมานี่เอง นะฮะ อ่าเป็นงาน รับราชพระราชทานชื่อนะครับ อ๋อขนม
ขนม
ขนม ขนมปี๊บอ่า
แม่จ๋าแม่จ๋าไม่กินเค้ก
กินขนมปี๊บแทนนะครับ เอาฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ครับผมเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมกันครับ อ่ะชายใหญ่กินเค้กไปดูสิ อ่าชายใหญ่กินไหม น้ำผึ้งร้องละ น้ำผึ้งก็อยากกินอ่ะ
ให้ให้เลยไอ้กินเล่นนั่นน่ะให้เลยดิ นี่
นี่ นี่ อ้าวเนี่ย แม่น้ำผึ้งกับน้องแก้วฟ้าก็มาร่วมอวยพรด้วยนะครับมาร่วมยินดีด้วยนะฮะ โอ้โหบรรยากาศน่ารักมากครับทุกคน
กินไม่เป็น
ชายใหญ่ก็ปีนท้องแล้วเอ้า อ้าวเสียงเสียงเสียงเอ้า ชายใหญ่ก็จะพยายามนะครับ รองหรือว่าขนมที่แม่กินคืออะไรเนาะ เอางวงมาแตะด้วย นะครับ อ้าวอ้าว
แป๊บเดียวหมดเกลี้ยงเลย
อือหืออือหือ
แต่แม่จาไม่กิน
เอาบิ๊กเซอร์ไพรส์ยามค่ำนะครับ ชายใหญ่หญิงเล็กนะ ช้างแฝดคู่แรกของโลกบรรยากาศประมาณนี้ครับชอบกดไลค์ใช้กดแชร์มานาสตอรี่ครับ